ได้ยินหาได้เนาะ
ใช่แล้วแล้วเอ้ย
แล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ยว่าสิมาเบิ่ง วิธีตำข้าวอยู่ใช้แล้วเบิ่งหาเบิ่งหาข้าวกันเจ้านะ ปาติเตอร์ โอ้โอ้หมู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 
สู้
อันนี้นี่มันอันนี้รวมบ่นี่
เออ
มองตำรวมบ่
เออ
เออ
ทุบ
คกรวมบ่นี่บ่ผู้นี้บ่
ตำแล้ว
ผู้นี้บ่ในบ้านนะ โอ้สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
คนไทยบ้านนี่มีอยากผู้ใดอยากอยากไปตำข้าวอยู่นี่ก็
ก็ตำ
ตำเลย
คกเจ้าบ่ตัวนี้
เออเฮาก็เฮ็ดเฮาเฮ็ดให้ผู้ใด
เออเราเฮ็ดให้เองเลยอันนี้
บ่มีครบก็ตำอยู่นี่
เอออ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย อ่าอืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาเฮาว่างอยู่บ่ในบ้านว่างอยู่บ่
ว่าไง
อันเจ้าว่างอยู่บ่เฮาสิคุยมีหยังคุยนํอยู่
เออเออว่า
โอ้โอเคพี่น้องเอ้ยอันนี้น่ะเป็นเป็นเป็นคกคกเจ้าเองบ่
แม่นแหละ
คกของในบ้านเอง
แม่นแต่ว่าผู้ใดอยากไปตำอยู่นี่ก็
เออ
ก็ตำ
หายสิเป็นหยังก็เป็นเป็นพี่เป็นน้องมัดนั่นเป็นลูกหลานปานนั้น
อยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นแม่น
โอเคโอเคเบิ่ง อ่าสิสิถามมีเรื่องถามนี่ และและในในหมู่บ้านนี่นั่นมีไฟฟ้าบ่
แม่น
มี
มี
อืมอืมหม่องรวมนะอันนี้หม่องดิน
แม่นแหละ
ที่ดินในบ้านเองบ่
ดินเฮา
อืมโอเคโอเคพี่น้อง แลแลหมู่บ้านนี่มีจักหลังคาได้นี่
สิบแปด
สิบแปดหลัง
สิบแปดครับผู้น้องเฮาใหญ่ ใหญ่ไม้หักเสานี่
โอ้อันนั้นผู้น้องเจ้าบ่ผู้เฮาบ่น้ำกินนี่ฮะ
แม่นแหละ
น้องชายเจ้าเออ
ผู้ติดกับเฮา
โอ้โดยโดย พี่น้องเอ้ย มีมีคนจักคนในหมู่บ้าน
รวมทั้งหมดนี่บ่
แม่นทั้งเบิดเลยสิบแปดหลังคาเฮือน
โอ้ยเฮามันแต่ว่าบัญชีข้อมูลนี่ยังบ่ทันได้ วันใดปัดได้อยู่ไปเสียเขารวมหมดสองบ้าน
อันนี้นี่ขึ้นกับบ้านปะเชีย
แม่น
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
เลยว่า อันสรวมมันเก็บกำกสติสถิตินี่อันอยู่นำคู่อยู่นำมัน อันในบ้านนั้นผู้ห้องอยู่ประเสียเพิ่นแหล้วเขามีจดรวม
อ๋อ มีมีคนจดไว้ต่างหากอยู่
เออจดจดไม่ได้จดแยกกันนั่นกับบ้านน่ะมีแต่รวมมันจำนวนยิ่งยูนทรายจำนี้ ประมาณแต่บ้านเฮานี่โอ้ยตกก็ สองร้อยบ่สองร้อยปลาย
สองร้อยกว่าคน
อืม
สิบสี่หลังคาเฮือน
หรือว่าร้อยปลายพวกนั้นแหละ
อืม อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย แล แล้วถ้าเอาเอาโรงทำเอาโรงสีน้อยมาลงนี่สิสิตั้งอยู่ไสถ้าสมมุติมีโครงการเพิ่นสิช่วยเหลือ
เอาก็ตั้งอยู่นี่เห็นแหละ
ตั้งอยู่นี่เลยบ่
แม่นเขามีมุงสังกะสีข้างในมีเสาก็มีไม้แก่นหมด
เป็นเป็นอย่างดีคักแน่เลยตัวนี้นี่เนาะ
อืม อืม
เรามุงให้แล้วคักแน่
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยคือถ้ามี มันมีอยู่มันมีอยู่อันเอ่อโรงสีที่ทางเมเมวันสุริเพชรเพิ่นให้บ่าวลีหาหมู่บ้านที่เหมาะสมเพิ่นว่านะเฮาเฮายังบ่แน่ใจว่าเฮาสิเอามามาลงหมู่บ้านนี้บ่หรือว่าแนวใดเฮาสิคุยกับผู้เพิ่นสิซื้อก่อน
แม่นแหละ
มันมีมันมีหลายหมู่บ้าน แต่ว่าถ้าแต่บ่าวลีเบิ่งนี่ก็ คิดว่าหมู่บ้านนี่ก็น่าสิเหมาะ เหมาะอยู่พี่น้องมันบ่ใหญ่
อืม อืม
แล้วก็ มีไฟฟ้า
แม่น
ถ้าเราซื้อโรงสีมานี่ก็ เราบ่ได้ใช้ ใช้งบประมาณสร้างเอ่อ สร้างตัวนี้ต่อ เรามีหลังคาเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีแต่เอาโรงสีนี่มาตั้งอยู่นี่เลย ปัก แล้วก็ต่อไฟมา อยู่ไสก็ว่ากันพี่น้องเอ้ย ก็สีได้เลย ลูกบ้านนี่มาสีนำกันเนาะ มีแต่ว่ามีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากให้เฮานี่หาบ้าน เพิ่นสิซื้อโรงสีมาซอย เป็นโรงสีกลางหั้นนะคือแบบนี้แหละ
แม่น
เหมือนเบิดบ้านนี่ไผอยากมาสีก็มาหั้นนะอันนั้นเอ่อ
อืม
มันเป็น
แต่ว่าตกลงกันนั่นคือว่าต่อนำเฮือนเฮานี่มันตกลงกันลูกบ้านนั่น อันเสียค่าไฟค่าเดือนนี่มันตกลงกันตอนนั้นแม่น
โดยโดยโดยมันก็ต้องแนวนั้นเนาะ
เออ เนาะ
อ่าในบ้านว่าสิเก็บเท่าใดเท่านั้นคนละเฮือนเท่าใดก็จั่งว่ากันตัวนั้นก็ได้
แม่นแม่นอันนี้อิงตามชุมชุมเฮานี่แหละ
ช่วยกัน อ่าๆๆๆเว้ากัน
เออว่ากัน
ประประชุมกันปรึกษากันเนาะ
อืม
อืมๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้พวกโครงการช่วยเหลือหั่นบ้านเฮา ผู้ใดทุกข์ยากเนาะโรงสีน้อย
อืม แม่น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 บ่บ่แม่นว่าโครงการหรอกเป็น ผู้ใหญ่ใจบุญเป็นส่วนบุคคล
เออผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญ
อ่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญบ่แม่นว่าโครงการแนวใดดอกพี่น้องเอ้ยเป็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นอยากช่วย อ่า โดยพี่น้องเอ้ยเป็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นเพิ่นเห็นคนทุกข์คนยากนี่แล้วก็
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากช่วยอยากช่วยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่ลีว่าหมู่บ้านนี่ก็เหมาะเหมาะสม เหมาะสมเมื่อยบ่เอ้ยตำข้าว
เมื่อย
อืม
ถ้ามีโรงสีนี่ดีบ่
บ่มี
บ่ถ้ามันมีหั้นนะดีบ่
ป้าคันเบิ่นโรงสีนี่ดีใจว่าน่ะ
ดีบ่
ก็ดีใจ
อ๋ออันเจ้าตามแต่เปิดเบิ่งดูหะ อันเจ้าตามแบบนี้นี่ใช้เวลาโดนบ่
โดนประมาณชั่วโมงนั่นแหละอิงตามนอนละ
เพื่อสิได้ส่ำนี้ได้เป็นชั่วโมงพู้
อืม แม่น
ป๊าดเตอ พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้นี่เป็นชั่วโมงพู้น
อืมเพื่อว่าเป็นเฮ็ดเฮ็ดเวียก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือซุมื้อนี่ว่ามันก็ช้าเนาะสวยเนาะบ่ต่ำ
แม่นแม่น
อืม
แต่หงสีมาเนี่ยมันก็ชาดบาทเดียวและข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเข่าชำนี้นี่ได้บ่ห้านาทีปั่นข้าวเดียว อืมตัวนี้เราใช้มีสองอันเนาะ
แม่นแหละ
มีสองครกตัวนี้ครกไม้ตัวนั้นครกดินบ่
แม่น
อื
สมัง
มสิมั้ง
อืมของเฮ็ดเนี่ยในเลยพี่ตะแลนฮะ แต่ว่าของเฮาซื้อแต่ว่าซื้อแล้วผู้ใดอยากไปตำแล้วไปตำบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลนี่เป็นลูกเป็นหลานของพวกเฮาหมด
อืมอยู่ในนี่เห็นได้
เออพี่น้องหมด
เออเออเออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอลี่สิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนว่าเพิ่นเห็นดีเห็นพ้องป้องกันบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะแต่บอลี่คิดว่ามันก็เหมาะอยู่บ้านนี่ แต่ก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ที่ยังขาด
อืม
ตัวนี้อยู่เนาะแล้วมีน้ำบาดาลบ่อ้ายในนี่
มีอันนั้นมันอันนั้นน้ำมันดานนั้นแห่งหนึงมันมันเปเพแล้วในใช้บ่ได้มีแต่น้ำมันดานอันใส่อันยูนิซิลบ่อันคือโครงการอันสุภาณมิตรนี่ น้ำมันดานตัวนี้มีมีมีอันแสงแดดนะนะ มันใช้ได้ตัวนี้มัน อันนั้นโครงการอัน บี ที ซี มันช่วยโครงการมันมันสูบแบบนี้มันเดี๋ยวนี้มันเปเพแล้วมัน คือบ่มีนั่นเงินซ้อมแปลง
อื
รวมบ้าน
มมีแต่เป็น อันนั้น มีคนมาช่วยแล้วเรื่องน้ำนี่มีแล้วเนาะ
เออแต่ว่าอันโครงการต่างหากได
โครงการต่างหาก
เออที่โครงอันน้ำมันดานอันโตโตเก่าหั่นบ่มีไผซอย
โอ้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  แต่ว่ากะอันนี้อยู่ใช้น้ำกัน
แม่น
มีเอาง่ายๆว่าบ้านนี่มีน้ำมีน้ำรวมอยู่
แม่น
มีแล้วเนาะ
มี
ยังยังขาดแต่ห้องสี
แม่น
กันยังสิขาดก็ได้ตอนนี้
แต่ว่าสองแห่งน้ำมันดานแห่งนึงมันมันอันเปเพแล้ว
มีน้ำบาดาลนะอยู่นะสองแห่ง
แม่น
ก็ง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ยตอนตอนนี้นะแห่งหนึ่งนะมันเพแล้ว
อืม
เออเออเออ
ปะอยู่หั่นแหละย้อนบ่มีกองเงินกองทุนบ้านนั่นบ่มีซ้อมแป้ง
อืมโอเคพาเฮาย่างเบิ่งนี่ได้บ่ลงโอ้เจ็บขาบ่
เจ็บขา
คือเห็นว่าเจ็บขาครับมัน
แน่ให้ลูกเฮานี่พาไปเบิ่ง
โอ้เป็นได้ไดในบ้านเป็นหยังอ่ะก็
อันนี้รถเข้าต่ำนี่เด้พวกวัยรุ่นนี่เด้
โอ้เห็นเราก็เจ็บขาผมนะพี่น้องเอ้ย
จิบอันนี้ตีนนี่เป็นบาดนี่
เบิ่งเบิ่งขอโทษด้วยขอโทษด้วย
อืมนี่
อื
ถืออันนี้นี่ขาเข้าขาค้ำนี่ถือขาค้ำพวกวัยรุ่นนี่แหละ
ม รถจักรนี้
รถจักร
โอ
มันมือวันที่ห้าเลย
้ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เพบโอ้ถือขาถือขาตั้งมันขาค้ำมัน
แม่นแม่นแม่น
บักใหญ่หนึ่ง
อืม
เออจังพอเราจังยืนเย็กเย็กเย็กอยู่กินนี่บ่ลิ
อืม มันยื่นบ่ได้มันเจ็บเลยเลย
อื มอืมอืม พี่น้องเอ้ย อ่า มีแต่ว่า หมู่บ้านนี่ก็อยู่เป็นตามชนบทบ้านบ้านหยังก่อนนี่อ่ะบ้านหยัง
บ้านเฮานี้
แม่น
อันน่ะบ้านเฮานี่บ้านกงตูนแต่ว่า
บ้านกงตูน
มันแปลงชื่อมันบ้านกงตูนบ้านปะเสียน้อยก็ถูกบ้านเฮานี่ขึ้นกับบ้านปะเสีย
บ้านปะเชีย
แม่นแหละ
บ้านปะเชียน้อย
อืม
แล้วมีปะเชียใหญ่อยู่ทางทางทางหน้าพุ่น
แม่นแม่นแม่น
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยและ อัน
<laughs> ไม่ใช่ไวๆเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ย ในบ้านน่ะชื่อเท่าใดก็ขอโทษเด้อชื่อ
อาเลอ
อาเลอ
แม่น
จักปีล่ะปีนี้
โอ้ยอายุสี่สิบเก้าแล้ว
ห้าสิบปีแหละสิห้าสิบปีแหละ
เกือบเอ่อใกล้สิฮอด
อืม
ฮอดอันวันที่หนึ่งเดือนเดือนหนึ่งอ่ะปีสองพันยี่สิบสี่นี่มันเต็ม ห้าสิบปีแล้ว
เต็มห้าสิบปี
อืม
อ่าเป็นในบ้านมานี่จักสมัยเลยจักปีเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ห้าสมัยนี่แหละ
ห้าปีเลย
อืม
อื
ห้าสมัยเลยเด้
ม ห้าสมัยเลย
อืมแต่ไปเป็นห้อง สี่สมัยเป็นห้องอันนี้สมัยนี้เป็นหัวหน้าอีก
เอาแล้ว
<laughs>
พี่น้องเอ้ย <laughs> ตะกี้น่ะเป็นรองในบ้าน
แม่น
บัดนี้แหละเป็นเขาเจ้าเลือกตั้งมาให้เป็นในบ้านเองเลยบัดนี้
แม่นแม่น
เออเออเออ พี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าในบ้านนี่นั่นมีมีไฟฟ้าครบคู่เฮือนบ่
อันน่ะบ่มีมีแต่เฮือนน่ะตัวนี้กับเฮือนน้องเฮายังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้
ยังบ่ยังบ่ทันมีบ่
เออ
เออ
มีกงเตอร์นี่มีแต่ อันสามสามหลังคากับตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้
อืมอืม
สี่กับตัวนั้นต่อเอาต่อเอานำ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 พี่นำน้องหั่นแหละอันนี้ก็ทอน้ำพออันผู้อยู่เฮือนต่าง
อืมอืม โดย อืม
นอกจากนั้นก็มีหมด มีกงเตอร์หมด
อืม โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ เป็นบ้านที่เหมาะเหมาะสมเนาะ
อืม
เอาถ้าว่าแนวใดแล ก็มันสิมีมาลงแล้วเฮาสิมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อเดี๋ยวเฮาสิมาหา
ก็ อืม
พี่น้องเอ้ยอ่าอ่าอ่าในบ้านมีเบอร์บ่
มี
จื่ออยู่บ่
เบอร์เฮานี่
แม่น
มีมีมี
เอาเบิ่งเบิ่งจื่ออยู่แล้ววะ
ศูนย์สามศูนย์
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอเคเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าหมู่บ้านประเชียประเชียว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปมีแต่เฮา
ภาษาภาษาไทย
ภาษาไทยเฮาเขียนภาษาไทย <laughs> มีแต่เฮาสิไปไปรอเบิ่งบ้านก่อน สักเล็กสักน้อยใช้ลูกชายเจ้าผู้นี้บ่
เออบ่บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ไทยคิดที
อืม
แล่ตัวเฮ้ ตัวเอ้ย
มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ช่วยก็ช่วยอันนี่ ช่วยน้ำมันดาน
อืม
อันเจ้าอยากไปเบิ่งอันน้ำมันดานโตปีพี่เนาะ
ตัวใดก็ได้นะเฮาสิรอเบิ่งหมู่บ้านนะว่ามันอยู่แนวใดกินแนวใดหั้นนะ มานี่ครับ เจ้านี่บ่เออโอเคโอเคมามามา อืม อ๋อเพิ่นอยู่กันแบบนี้จั่งซี้เนาะ เออ โอ้มีแบบนี้บ่อันนี้ ตัวนี้บ่ห้ามน้ำนะ อืม อืมอืม ตัวใช้ตัวเก่าเลยจ้ะ โอ้มาไปไปไปเบิ่งก่อนพาเราไปเบิ่งก่อนไป มันอยู่แนวใดกินแนวใด อืม โอ้ รถเป็นหยังอะน่ะเจ้า
บีแตก
บีแตกโอ้ย พี่น้องเอ้ย เออใช้อยู่ใช้หาม เพแล้วตัวนี้เนาะ โอ้ หม้องน้ำนี่มีมีสองหม้อง อืมพี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้นะโยมได้อยู่บ่บักละ เพแล้ว อ่า นี่หมู่บ้านมันก็อยู่ อยู่ตามรอบๆนี้บริเวณนี้พี่น้องเอ้ยก็ ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะลงโตอยู่ อืม โอเคโอเคนี่นะ นี่เป็นน้ำบาดาลเก่า เนาะ มานานเก่าพูเอ่อไปหามไปเสียงเพลงอยู่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยอืมถูก สบายดีเด้อมีไฟฟ้าแล้วบ่น้ำเฮือนหั่นน่ะ เออเออเออ พี่น้องเอ้ยพู ฮ่าเด้อ อาบน้ำอาบในกันอึกกระทึกนึกนองแล้วยามค่ำพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วยังยังอยู่พี่อยู่ทีมงานเฮาก็ได้ ยังบ่ได้พากันออกเมื่ออยู่ อืม อืมอืม ตัวนั้นน้ำน้ำน้ำบาดาลใหม่ที่ครับ น้ำบาดาลใหม่น้ำบาดาลนี่ถือว่ามีแล้วบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เออโอเค แต่ว่ามีโรงสีนำไง สิคักอยู่บ่ลีเบิ่ง อ่า อันนี้ก็เป็นเฮือนบ่ตัวนี้ก็ได้คือกระดกกระเดอแท้ อ่าหมู่บ้านบริเวณรอบๆนะพุ่นเด้น้ำบาดาล อ่าพู มีแล้วน้ำบาดาล หมู่บ้านสิบสาม สิบสี่หลังคาเฮือน สิบ สิบสี่บ่โอ้ยหลงๆลืมๆเลยแต่มันก็เป็นหมู่บ้านน้อยพอดี แต่มันเป็นหมู่บ้านใหญ่หลายกะ คนมาสีหลายก็มันสิตายเด้พี่น้องคงสีน้อยก็ได้เนาะ หมู่บ้านนี่บ่เรียกว่าโอเค พอดีพองามพอไปพอมาอยู่เนาะ อืม อืมอืม พี่น้องเอ้ย โอ้มาใช้ได้ของแจกแล้วบ่กินนี่ ได้แล้วบ่
ไป
ได้เลย
เออ
อ๋อได้แล้วเนาะโอเค อ่าอ่าพี่น้องเอ้ย ใช้อัน อ่าประตูน ไปออกเมื่อแล้วครับวันนี้ปะ อันในบ้าน เอาขวดเจ้าคงมาเห็นในบ้านนี่นะ ไปต้อนไปก่อนจังหน่อย อ่า อ๋อตื้อๆนี่มาตุ้นหาในน้อยนึงประตูน มามามา อืม สบายดีอีกรอบนึงเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดยโดย โอ้ยว่าสิออกแล้วผัดยังลืมเรื่องห้องสีพี่น้องเอ้ย ว่าแม่เพิ่นว่าให้ถ่ายห้องสีให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น หมู่บ้านที่มันเหมาะสมหั้นนะ ที่นี่นี่ เหมาะสม
โดย
เพราะมันมีหลังคาเลยหั้นนะ อ่ามีหลังคมหลังคา
จะเอาให้เอาแม่ปลากระป๋องกันได้แล้วบ่
จังว่าเออกินนี่บ่ได้เจ้าบ่ได้แจกเราได้กินนี่
อ่า มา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 เอามาให้เราเนี่ย
เอาอันนี้
มาแพ็คหนึ่งเลย
แพ็คหนึ่งรถเนาะ
แพ็คหนึ่งเนาะจัดเลยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่า
เอาชีรถเนาะ
เอากันเลย
โอเค
อ่า
ในบ้านก็สู้สบู่อยู่ว่าในบ้านก็ได้เนาะ
ช่างว่าแท้เป็นในบ้านไปเอิ้นลูกบ้านมานั่งโฮมนี่มินขี้เต้านี่ตายแล้วบ่ไหว
อ่า โอเค
ลูกบ้านกบเมื่อเพราะว่าเอ้ากูไปซ้ายอยู่โย่เพิ่นก็สิไปอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวบริจะให้เราเบิดเลยนี่
โดย
ไม่ไม่ยังแม่มานี่มานี่ มานี่ จักจักเราบอกอย่าง เอาบ่โอนี่ เอาแม่เอา เอานี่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  ไปช้าอาบน้ำเด้อก็แฟบ อืม คือบอกตัวนี้เห็นแล้วนี่เอา ไปอาบน้ำเด้อ
เออเจ้าลูก
เออ
สบายดี
สบายดีตะปุยอิ่วลูกแล้วก็ได้ พี่น้องโอเคโอเค อันนี้เขาจะไปให้ในบ้านตัวนี้
ไปบัดนี้ โดยไป
ไปไปไปโอเคโอเค
แจกรอบค่ำ
แจกรอบค่ำรอบมืด
โดย
พี่น้องเอ้ย อ่า
เอามากบ้านมาไหน
อืม แจกเราว่าอย่างบัตร
จักจะข่อย
เอาในบ้านมานี่เนี่ย เอาเอาแน่กินนี่เอา
เปิดแก๊สก่อนพอดีเลย มืดแล้ว
เปิดปข่อยบ่ได้ใช้นะจ๊ะ ข่อยบ่ได้เอาเคสออกจ๊ะ
มืดบ่
จะมาอยู่ฟังพี่
อ่าแต่เอาพอได้อยู่พอได้อยู่เอา
ได้อยู่ดอก อันนี้มานี่เมียในบ้านบ่ อันนี้อันนี้นี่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  ฮะอันนี้เมียในบ้านบ่ตัวนี้
แม่นแม่นแม่น้
โอ งามอีหลีนี่เมียในบ้านก็ได้
ยาว
ฮะอ่า
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
อายุสี่สิบปลายแล้ว
<laughs> อันนี้เอาโอ้ว่าไปแบ่งกันตักน้ำเด้ออย่าไปแบ่งใครก็ได้เด้อโอ้กาแฟสบู่ เด้อเพิ่นเอิ้นนี่แหละบูอยู่พี่
สบู่คือกัน
สบู่คือกันอันนี้ปลากระป๋องเด้อหำเด้อลูกเจ้าเหรอวะ
แม่น
เออเอาไว้กินเด้อแล้วบ่เมื่อป้าก่อนบัดนี้ค่ำเลย
โดยโดยโดย
เออไอ้อยู่
กลับบ่กลับสวรรค์บ่
แม่นแม่น
เมื่อสวรรค์เซโนผู้แลเพื่อสิฮอดจักสิฮอดจักโมงแล้ว
เอ้ยค่ำเลยเนาะอันนี้ก็หกโมงปลายเลยเนาะ
โดย
เด็กพู้นแหล้วเบิ่งแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยไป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 เลยเด้อ
ใจ ใจละลายอยู่ดีไม่แห้ง
โดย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 พี่น้องเอ้ย อ๋อติดโต พี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านประเชียอยู่ ประเชียน้อย พี่น้องเอ้ย อ่าไปประตูน กลับบาทนี่พี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บอลี่เอง อ่ากับประตูนลาพี่ลาน้องไปก่อนทีมงานออกเบิดแล้วประจักษ์พี่น้องเอ้ย อ่าติโต จนว่าค่ำว่ามืดเนาะพี่น้องเนาะพอดีถามเรื่องห้องสีกับในบ้านเพิ่นนี่กับบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ เหมาะสม เนาะพี่น้องเนาะเหมาะสมกับการเอาหงสีมาลงบริษัทไปเอาละเดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแรงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุทุกคนไปไว้มาไว้ในเด้อคลิปนี้พี่น้องไอ้ฟ้าวมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อ